สวัสดีนะคะ ชาวราศีตุลนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะนะคะ ของชาวราศีตุลนะ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด มีนานี้นะคะ ว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไง ซึ่งชาวราศีตุลนะคะ คือผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสี่ กันยานะ ถึง ยี่สิบสาม ตุลานะคะ ก็ช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะคะ หากคุณลัคนาหรือราศีตุลก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เนาะ ซึ่งมาดูกันเลยนะคะ ว่าคนโสดนะ ชาวราศีตุลนะคะ ใน ปากลางเนาะ เออ มีนานี้นะ ความรักของคุณคนโสดนะคะ จะเป็นยังไงเนาะ จะมีใครเข้ามาไหม หรือว่าคุณจะยังโสดเหมือนเดิมนะคะ สำหรับชาวราศีตุลเนาะ มาดูกันนะคะ อืม อ่า ชาวราศีตุลคนโสดนะคะ มีโอกาสเนาะที่คุณจะมีคนเข้ามานะ คนนี้เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นคนที่มีความต่างจากคุณเนาะ อาจจะเป็นชาวราศีกรกฎราศีธนูได้เนาะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ อาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเก่งฉลาด มีความสามารถ เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่ไม่ยอมใครเนาะ ที่อาจจะเข้ามานะคะ ซึ่งเข้ามาผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียออนไลน์นะคะ หรือการโยกย้ายงาน การเปลี่ยนแปลงงานนะคะ การย้ายที่อยู่นะคะ ตรงนี้ที่ทำให้คุณกับเขาได้เจอกัน การเดินทางอะไรเงี้ยได้นะ ซึ่งเขาเองจะเป็นคนที่มีความชอบไลฟ์สไตล์นิสัยที่ค่อนข้างต่างจากคุณนะ แต่เขาเป็นคนที่รักครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างลุยนะ เป็นคนที่อ๋ออาจจะชอบขับรถเร็ว ชอบออกกำลังกาย feel ประมาณนี้ได้เนาะ ที่อาจจะเข้ามาหาคุณหรือว่าเข้ามาพูดคุยกับคุณนะคะ ซึ่งความสัมพันธ์นี้แอนรู้สึกว่าตัวคุณเองจะ ดูคนนี้นะ เออ ไม่ค่อยแน่ใจกับเขานะคะ เพราะว่าคุณจะรู้สึกว่าคุณกับเขาค่อนข้างมีความต่างกันเยอะอยู่ แต่ว่าคุณจะรู้สึกชอบนะ ในความเป็นเขานะคะ ด้วยความที่เขาดูมีเสน่ห์ เขาดูเป็นคนที่เก่ง ดูเป็นคนที่อาจจะปกป้องคุณได้ มันเลยทำให้คุณอาจจะรู้สึกดีกับเขา แล้วก็รู้สึกว่า เออ อยากจะลองพูดคุย อยากจะลองเอ่อทำความรู้จักคนนี้ดู บางคนคุณกับเขา เป็นคนในแบบเดียวกันนะ หมายความว่าอาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว หรือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเขาอาจจะเป็นผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายเขาอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้ที่เข้ามานะคะ เพราะมันมีความเป็นแบบ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ เป็น เป็น เป็นความสัมพันธ์ที่เป็นเพศเดียวกันนะได้นะ สำหรับคนนี้นะคะ ที่เห็นเนาะ แล้วไพ่มันขึ้น romantic feeling มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณจะรู้สึกดีกับเขา แล้วก็รู้สึกว่า เออ ความสัมพันธ์นี้แบบก็ดีนะ ต่อให้มันมีความต่าง มันมีความที่เป็นคนแบบอาจจะบางคนเป็นต่างชาติ หรือว่าเป็นคนที่มีไลฟ์สไตล์บางอย่างที่ไม่ตรงกันนะ แต่คุณจะรู้สึกว่า เออ คนนี้น่าสนใจ แล้วก็อยากที่จะลองทำความรู้จักดูนะคะ นะ ได้นะ สำหรับชาวราศีตุลนะคะ นะ เราไปต่อกันสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ว่าความสัมพันธ์ของคุณ กับเขานะ จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกันเนาะ สำหรับคนคุยไม่ชัดเจนเนาะ เออ ชาวราศีกันนะคะ ไปดูกันนะ ว่า ความสัมพันธ์ของคุณ กับคนคุยไม่ชัดเจนเนาะใน ปักหลังนี้นะคะ จะเป็นยังไงเนาะไปดูกันความสัมพันธ์ของคุณกับเขานะคะ ปัญหานะคะในความสัมพันธ์เนาะอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน มีการทะเลาะ มีการเถียงกันนะคะ อาจจะมีเขาเรียกว่าความคิดเห็นที่ต่างกันนะคะ ฝ่ายของเขาคุณอาจจะดีลกับธาตุไฟเนาะเมษสิงห์ธนูเขาจะเป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีมีเสน่ห์เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนที่มี passion กับการทำงาน เป็นคนลุยๆเนาะซึ่งความมีเสน่ห์ของเขามันอาจจะดึงดูดนะคะ ให้มีคนเข้ามานะในฝั่งของเขาเนาะซึ่งฝั่งของคุณอาจจะรู้สึกไม่โอเค แล้วมีโอกาสที่คุณเลือกที่จะเทคนนี้นะ หรือว่าเลือกที่จะนิ่งใส่เขานะคะเพราะรู้สึกว่าไม่อยากที่จะมีปัญหาในความสัมพันธ์เอาจริงๆคุณรู้หมดนะว่าคู่ของคุณน่ะหรือว่าคนที่คุณคุยด้วยอยู่ไม่ชัดเจนตรงนี้คือเขาเองเนี่ยเอ่อเจ้าชู้หรือว่าอาจจะมีคนคุยคนอื่นเข้ามาคือคุณรู้หมดเลยนะคะแต่คุณนิ่งนะซึ่งมันจะมีสงครามประสาทหรือว่ามีปัญหาเกิดขึ้นแน่นอนในความสัมพันธ์นี้นะคะนะเออในปักหลังนี้นะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ คนคุยไม่ชัดเจนเนาะแล้วก็มีโอกาสที่คุณเลือกที่จะนิ่งไปเลยนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะไม่ได้ไปต่อนะคะ กับเขาหรือว่าอาจจะเลือกที่จะหยุดความสัมพันธ์นี้ไม่พัฒนาความสัมพันธ์นี้แล้วก็รู้สึกว่าเออตัดสินใจจบความสัมพันธ์นี้ไปเลยดีกว่านะคะนะบางคนคือเขาอาจจะมีคู่มีแฟนหรือคุณอาจจะได้ไปรับรู้ก็ได้ว่าเขาแบบอาจจะมีคู่มีแฟนหรือว่ามีคนที่จริงจังอยู่แล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยมีโอกาสที่จะทำให้ตัวคุณเองนะคะ เลือกในการที่จะไปเปิดใจคุยกับคนอื่น หรือว่าลองไปทำความรู้จักกับคนอื่นที่เข้ามาฝั่งคุณด้วยเหมือนกัน แล้วก็อาจจะนิ่งใส่ความสัมพันธ์นี้ไปนะคะนะสำหรับ คนคุยไม่ชัดเจนเนาะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ ซึ่งไพ่ขึ้นรีทีเนาะแอนรู้สึกว่าคุณจะกลับมาดูแลตัวเองกลับมาพักกลับมาเยียวยาหัวใจจิตใจตัวเองนะคะ ตรงนี้นะในปักหลังนี้นะสำหรับชาวราศีตุลนะคะ เราไปต่อการสำหรับ คนมีคู่นะชาวราศีตุลนะคะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะในปักหลังนี้จะเป็นยังไงนะคะ ไปดูกัน ชาวราศีตุลนะ ให้ระวังนะคะ ไม่คุณหรือก็คู่เนาะอาจจะมี แอบ มีความรู้สึกนะ ไปให้กับคนอื่นนะคะ หรืออาจจะแอบไปรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่ไม่ใช่คู่ของตัวเองนะ ได้นะ ในปักหลังนี้นะคะ แต่ว่าแอนเห็นว่าต่อให้คุณจะรู้สึกดี หรือว่าไปแอบรู้สึกกับใครสักคนหนึ่งก็ตามอ่ะ แต่ความสัมพันธ์ของคุณกับคู่อ่ะ มันก็จะยังอยู่นะอืม มันก็จะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ นะ ตรงนี้เนาะ ต่อให้คุณจะไปแอบรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งตรงนี้ ซึ่งคนที่คุณแอบไปรู้สึกดีด้วยอ่ะ หรือว่าคนที่คุณไปแอบชอบด้วยตรงเนี้ย อาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า อ๋อ ตัวเขาเองอ่ะ อาจจะเป็นคนที่ อ่าคือเขาอาจจะเป็นคนโสด เขาอาจจะเป็นคนที่เคยผิดหวังเจ็บช้ำในเรื่องความรักความสัมพันธ์มา เขาอาจจะเป็นคนที่คุณกับเขาได้เจอกันผ่านในเรื่องของงาน อาจจะเป็นคนในกลุ่มเดียวกัน อาจจะเป็นเพื่อน เป็นคนที่รู้จักกันอะไรเงี้ย เออ อาจจะเป็นคนที่เขาแบบค่อนข้างทำงานเก่งหรือแก้ปัญหาให้กับคุณอะไรเงี้ย แล้วอยู่ๆคุณอาจจะไปรู้สึกดีกับเขาด้วยความที่แบบเขามีเสน่ห์ เขาเก่ง เขาดูพราวดูอะไรเงี้ย คุณอาจจะไปรู้สึกดีนะคะ หรือว่าอาจจะรู้สึกไปแอบชอบไปแอบสนใจคนคนนั้นได้เนาะ โดยที่คุณอาจจะไม่ได้แสดงออกนะคะ นะ ตรงนี้เนาะ แต่ว่าคุณกับคู่อ่ะ แอนมองว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็จะยังคบกัน แล้วคนคนนั้นก็จะเป็นได้แค่คนที่คุณชอบ คุณสนใจ หรือว่าคุณแอบรู้สึกดีนะคะ เพราะท้ายที่สุดแล้ว ชาวราศีตุลแอนเห็นว่าต่อให้ตัวคุณเองจะไปรู้สึกดีกับใครสักคนหนึ่งที่ไม่ได้เป็นคู่ ไม่ได้เป็นแฟนของตัวเองอ่ะ แต่คุณก็จะยังรักษาสัมพันธภาพนะคะ ระหว่างคุณกับคู่ไว้เนาะ เออ ตรงนี้นะคะ แล้วก็แอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์มันก็จะยังเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็นคู่กันนั่นแหละนะคะ แต่ว่ามันมีโอกาสที่คุณจะไปรู้สึกดีกับใครก็ไม่รู้สักคนหนึ่งที่เขาอาจจะเป็นคน อ่า บางคนเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกัน บางคนเป็นคนในที่ทำงานเดียวกันนะคะ ตรงนี้เนาะ คุณอาจจะรู้สึกดี แล้วก็อาจจะรู้สึกอยากจีบเขานะ อาจจะอยากแบบเออไปพูดคุยกับเขาอะไรเงี้ย แต่แอนมองว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็จะเป็นได้แค่คนที่คุณสนใจแค่นั้นนะคะ แล้วก็ อืมคุณอาจจะไม่ได้กล้าทำอะไรไปมากกว่านั้น เพราะว่ายิ่งถ้าเกิดว่าคุณมีคู่มีแฟนแล้วคู่แฟนของคุณอ่ะเขาดีอยู่แล้วเขาไม่ได้ทำผิดอะไรอยู่แล้วประมาณเนี้ย มันก็เลยมีโอกาสที่คุณก็จะกลัวว่าคุณจะแบบเออถูกเขาเทหรือว่าโดนคู่ตัวเองแบบทำให้แบบทิ้งคุณไปอะไรประมาณนี้ได้ มันก็เลยทำให้คุณอาจจะรักษาความสัมพันธ์ของคุณกับคู่ไว้ โดยที่ก็แอบรู้สึกดีกับคนนี้เอาจริงนะสาเหตุที่คุณไปแอบรู้สึกดีกับเขาเนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่ปัจจัยที่ว่าเขาเก่งฉลาดและมีเสน่ห์เนาะ แต่มันเป็นลักษณะที่คู่ของคุณน่ะ อาจจะมีการปล่อยปละละเลยคุณในบางเรื่อง แล้วมันทำให้คุณอาจจะอยู่ในโมเมนต์ที่รู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยว แล้วคนคนนี้เขาอาจจะเข้ามา take care คุณ เข้ามาปกป้องให้คำแนะนำคุณนู่นนี่นั่น แล้วคุณอาจจะไปหลงเสน่ห์เขา มันเป็นเหมือนแค่อารมณ์แบบชั่วคราว หรือว่าชั่ววูบหนึ่งแค่นั้นนะคะ แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วความสัมพันธ์ของคุณกับคู่อ่ะ มันก็จะยังอยู่นะ อืม เพราะคุณน่าจะไม่ได้กล้าทำอะไรกับคนที่คุณเข้าไปชอบหรือว่าคุณเข้าไปสนใจนะคะ เพราะคุณก็กลัวเหมือนกัน กลัวว่า จะทำให้คู่ของคุณอ่ะเสียใจแล้วกลัวว่าเขาอ่ะคู่ของคุณเองอ่ะจะเลือกทิ้งคุณไปนะคะ ตรงนี้นะสำหรับชาวราศีตุลเนาะก็จบไปแล้วขอบคุณมากๆสำหรับทุกการติดตามนะคะ อาจจะตรง ไม่ตรง หรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะ ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกก็ขอให้ชาวราศีตุลดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย